จริงๆแล้วเราก็อยู่ในวงการฟุตบอลนะครับ ก็ต้องยอมรับความเป็นจริงอย่างหนึ่งว่าการทำฟุตบอลเนี่ย มันเป็นการทำงานระยะยาว แล้วก็ต้องทำกันอย่างเป็นระบบ แล้วก็การทำฟุตบอลเนี่ย มันไม่สามารถหวังผล เพียงข้ามคืน เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมัน มันต้องมีการเตรียมการ ผมสามคนเนี่ย ได้คุยกันมา หลายเดือน นะครับ ถึงเรื่องทำอย่างไรจะทำให้ทีมชาติไทยเราเนี่ย แข็งแกร่งกว่านี้ พร้อมกว่านี้ แล้วก็ ทำอย่างไร เราจะยกระดับฟุตบอลไทยเนี่ยทีมชาติไทยเนี่ย ให้ขึ้นไปอยู่ในระดับท็อปของเอเชียให้ได้ ทำอย่างไรที่จะทำให้แฟนบอล กลับมาดูฟุตบอลไทย กลับมาสนับสนุนทีมชาติไทย แล้วก็มีความมั่นใจ ในการที่จะ เชียร์ฟุตบอลไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่เราได้คุยกันมาเนี่ยเราเห็นว่าวันนี้เนี่ย เดือนพฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปเนี่ยมันเป็นโอกาส ที่ ถ้าเราไม่ ไม่สู้กับมันในโอกาสนี้เนี่ย นั่นหมายความว่าเราต้องรอไปอีกกี่ปี แล้วเราจะต้องวางระบบอีกกี่ปีในการที่จะทำให้ฟุตบอลไทยเนี่ยมันแข็งแกร่ง แล้วก็ไปสู้กับชาติอื่นเขาได้ ก็ คุยกันว่าที่ผ่านมาก็มีแต่ผู้มีแต่ความปรารถนาดีนะครับมีผู้ ประสงค์จะออกความเห็น แต่ไม่มีผู้จะประสงค์ออกแรงเท่าไหร่ ที่ผ่านมาก็กลายเป็นภาระของแป้ง ที่ต้องแบก ในส่วนของทีมชาตินะครับ ความสัมพันธ์ส่วนตัวที่มีต่อกัน ขอตัวผู้เล่นด้วยกันบ้าง หรืออะไรบ้างแต่ว่าในที่สุดเนี่ย ก็ต้องแบกรับผล ของการแข่งขันที่มันเกิดขึ้น ฉะนั้นวันนี้เราก็ มาคุยกันว่าเฮ้ย พูดแต่ปากไม่ได้ พูดแล้ว มันต้องมาช่วยกันทำ พูดแล้วมันต้องมาช่วยกันออกแรง โอกาสที่จะเกิดขึ้นเริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปนี่เป็นโอกาสสำคัญแต่ว่ามันไม่ใช่รอไปจนถึง เดือนพฤศจิกายนแล้วผลออกมาแล้วมันเป็นอย่างไรอะไรยังไงเนี่ย แล้วคอยมาคิดแก้ไข แล้วก็ไม่ใช่โอกาสที่จะต้องไปรอ ว่าการเปลี่ยนแปลงนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยจะเกิดขึ้นเป็นใครอะไรยังไงแล้วคอยมาคิดกันเรื่องทำทีมชาติไทยมันก็ไม่ใช่ ในเมื่อวันนี้เองเนี่ย ทีมชาติไทยเนี่ยแป้งก็รับภาระชุดใหญ่อยู่แล้ว ก็คุยกันกับปิ๊บกับแป้งว่า ถ้าอย่างนั้นเรา เราเริ่มต้นก่อนไหม เพื่อเป็นสัญญาณที่จะส่งให้พี่น้องในวงการฟุตบอลไทยทุกคนได้รู้ว่า มันถึงเวลา ที่ทุกคนจะต้องมาจับมือกัน แล้วก็ช่วยกันเพื่อผลักดันทีมชาติไทย อย่างน้อยที่สุดในเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปเนี่ยการคัดเลือกฟุตบอลโลกในรอบที่จะถึงนี้ ขอให้ได้สู้อย่างมีทรง ขอให้ได้ตั้งใจเตรียมตัวที่จะสู้ อย่าสู้แบบเดิม ฟุตบอลถ้าทำเหมือนเดิมคิดเหมือนเดิมจัดการเหมือนเดิม บริหารการเหมือนเดิม ผลลัพธ์ไม่มีทางดีกว่าเดิมในขณะที่คนอื่นเขาก็พัฒนา ก็เลยมาตัดสินใจกันว่าเอาละเราเริ่มต้นจากสามคนก่อน ที่จะ ลงแรง แล้วก็ทุ่มเททรัพยากรเท่าที่แต่ละคนจะเสียสละได้ แป้งต้องเสียสละอยู่แล้วในฐานะผู้จัดการทีมชาติไทยชุดใหญ่ ที่จะต้องไปกราบไปอ้อนวอนขอเจ้าของทีมทุกทีมในเรื่องที่จะให้ส่งผู้เล่น ที่ อยู่ในคุณสมบัติที่สตาฟโค้ชทีมชาติไทยต้องการ ส่วนปี๊บเองก็ เราได้พูดกันชัดว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราเห็นอันหนึ่งก็คือว่าระบบฟิตเนสของทีมชาติไทยมีปัญหา เราไล่ press เขาไม่ได้ speed บอลเราช้ากว่าเขาเรา เก้าสิบนาทีเราเรายืนไม่ได้ เพราะฉะนั้นการสู้กันในระดับเอเชียเนี่ย มัน ถ้าแรงไม่ถึงเนี่ยมัน มันจบแน่นอนมันไปไม่ได้ ปิ๊บเองในส่วนของ บี จี เองก็มีสนามซ้อมมีระบบฟิตเนสมี physio มีอะไรพร้อมเพรียง ซึ่ง พวกเราที่เป็นสื่อมวลชนเองก็คงเคยได้ยินอยู่บ้างว่าความไม่พร้อมของการเตรียมตัวของทีมชาติไทยในการไปการแข่งขันไม่ว่าเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ physio ฟิตเนสหรือว่า พนักเจ้าหน้าที่ที่จะช่วยนวดหรือเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับนักฟุตบอลอะไรนี่มันมีปัญหามาโดยตลอด ทาง บี จี ก็จะรับเป็นเจ้าภาพเรื่องนี้ หมายความว่าต่อจากนี้ไปสำสำหรับทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับที่เรากำลังพูดนี่ก็คือเรากำลังพูดเรื่องทีมชาติไทยชุดใหญ่ นะครับที่จะต้อง เดินไปสู่การทำฟุตบอลโลก ที่จะเริ่มต้นคัดในเดือนพฤศจิกายน นะครับปิ๊บจะดูเรื่องนี้ทั้งหมด นะครับให้นะครับรวมถึงเรื่องที่พักด้วยใช่ไหมปิ๊บสมาคมก็ไม่ค่อยมีตังค์อยู่แล้วนะครับก็ บี จี จะดูเรื่องที่พักเก็บตัวนักฟุตบอลฝึกซ้อมสนามซ้อมเจ้าหน้าที่ฟิตเนสแล้วก็ physio นะครับแล้วก็ตัวผู้เล่น นะครับ ผม ก็ต้องเสียสละ วันนี้ แป้งมาพูดกับผมว่ามัน มันจำเป็นต้องมีคนไปช่วย แล้วขอให้ผมช่วยซึ่งแน่นอนก็มี ทุกคนอาจจะมองว่ามันเป็นปัญหาของบุรีรัมย์แต่จริงๆมันไม่ใช่ของปัญหาของบุรีรัมย์นี่มันเป็นปัญหาของทีมชาติไทย หนึ่งหลักการผมก็ต้อง นักฟุตบอลทุกคนของบุรีรัมย์เนี่ย ในการเข้าสู่โหมดการแข่งขันในรอบนี้เนี่ย ก็ แป้งขอมาหรือสตาฟขอมาผมก็ต้อง ให้การสนับสนุนเต็มที่เพราะนี่มันเป็นโอกาสเดียว นะครับ ส่วนที่สองก็คือ เรื่องของการฝึกซ้อมครับ ก็คุยกันอยู่นานนะครับคุยกันก่อนหน้านี้เป็นเดือน ในที่สุดแป้งก็บอกผมว่า ต้องการอิชิ มาช่วยทีมชาติไทย วันนี้ผมก็จะประกาศอย่างเป็นทางการว่าผม ยกอิชิอิให้มาทำทีมชาติไทยชุดใหญ่ เป็นประธานเทคนิคนะครับฟังให้ดีนะครับเพราะมาโน่ยังมีสัญญาอยู่นะครับ นะครับแต่อิชิอิจะมาช่วย มาโน่ นะครับแต่อิชิอิเองก็ยังทำงานอยู่ที่บุรีรัมย์โดยบุรีรัมย์เป็นคนจ่ายเงินเดือนทั้งหมดนะครับ แต่ว่าต่อจากนี้ไปอิชิอิจะใช้เวลาส่วนใหญ่ นะครับในการสเกล ทั้งทีมคู่แข่งในฟุตบอลโลกแล้วก็สเกลนักฟุตบอลไทยทุกคน ที่คิดว่าควรจะเข้ามาอยู่ในสควอตในการที่จะทำให้ทีมชาติไทยเนี่ยมันผ่านไปได้ ผมคิดว่าเรื่องสำคัญที่สุดของทีมชาติไทยเนี่ย มันเป็นเรื่องก่อนทุกเรื่องซึ่งมันไม่สามารถ รออะไรได้ งั้นก็หน้าที่ของผมก็คือผมเชื่อว่าทุกคนเชื่ออยู่แล้วว่ามันสมองความคิด วิธีการ นะครับ ความสามารถของอิชิอิในการที่จะ เซตทีม เพื่อให้ทีมชาติไทย สามารถแข็งแกร่งกว่านี้ได้นะครับโดยการทำงานร่วมกันกับ มาโน่แล้วก็มีแป้งเป็นคนประสานอยู่ตรงกลางเนี่ยมันจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันพัฒนาไปได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้เนี่ยสิ่งที่อยากจะพูดเป็นเรื่องแรกก็คือว่า เราไม่สามารถ ปล่อยให้สองเดือนสามเดือนจากนี้ก่อนจะไปถึงพฤศจิกายนเนี่ย เป็นเวลาที่สูญเปล่าสำหรับฟุตบอลไทยในการเตรียมตัวเข้าสู่การคัด ฟุตบอลโลกในรอบนี้ เพราะฉะนั้นนี่ day one นับตั้งแต่วันที่ผมพูดวันนี้นี่นะครับคือ มาซาเองก็ต้องทำการบ้านทำทุกอย่าง เพื่อที่จะช่วยกันทำให้ฟุตบอลไทยเนี่ยมัน ไปสู่ ฝั่งฝันและความหวังของคนไทยทุกคนที่อยากทำให้ได้นะครับผมเองก็ยินดีให้ความร่วมมือเต็มที่นะครับ คือไม่เคยมีสักครั้งที่บุรีรัมย์ออกมาพูด เต็มตัวแบบนี้รวมถึง บี จี ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยหลักในโครงสร้างจริงๆถ้าเรานับเฉพาะสามสโมสรที่เรามีนะครับแล้วก็ไปขอความร่วมมืออย่างชลบุรีและหลายๆทีมมาเนี่ยเราน่าจะได้ทีมชาติไทยที่แข็งแกร่งในการที่เข้าสู่การคัด ฟุตบอลโลกในเดือนพฤศจิกายนนี้อันนั้นคือคือสิ่งที่อยากจะกราบเรียนเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถามว่าสามคนนัดกันมาทำอะไรหนึ่งเรื่องแรก คือ ทีมชาติไทยชุดใหญ่ฟุตบอลโลก นะครับ สอง เป็นอะไรก็เดี๋ยวแป้งก็บอกเองแล้วกัน